หลายปีแล้วจบออกมาแล้ว ยังหางานทำไม่ได้เลย เพราะมันเป็นสาขาที่คนเขาไม่ต้องการ คุณไม่ได้ปรับตัว ยอมรับในรับไอความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี มาเล่าประสบการณ์ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในเชิง AI ให้ฟังนะครับ ผมชื่อ ชอบวิทย์ ลับไพรีนะฮะ AI ที่อยากจะเล่า ให้ฟัง ทีนี้ ความสำคัญ AI กับพวก GenZ ในชั้นนี้นี่คืออะไร เด็กรุ่นใหม่ ต้องเรียนรู้ เพราะมันเกี่ยว กับอนาคต ของหลานๆ คุณจะเรียนมหาวิทยาลัยได้ คุณต้องมีพื้นฐานความรู้ทางด้านนี้นะครับ คุณต้องขายสิ่งเหล่านี้ออกมา คุณต้องตามโลกให้เขาทัน ไม่อย่างนั้น คงเห็นนะครับ บางคนหางานทำมาเป็นหลายปีแล้ว จบออกมาแล้ว ยังหางานทำไม่ได้เลย เพราะมันเป็นสาขาที่คนเขาไม่ต้องการ คุณไม่ได้ปรับตัว ยอมรับในรับไอความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี ใหม่ๆที่มันเข้ามา และจุดนี้ คือจุดที่ อยากให้ พวก GenZ ทั้งหลาย ใส่ใจ นะต้องสนใจ ต้องปรับตัว เพื่อให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงของโลก ตอนนี้เราอาจจะแค่ถาม AI ดู DeepSeek ถาม อะไรต่างๆเหล่านี้ อนาคตอาจไม่ต้องถามนะครับ คุณอาจจะแค่นึกใน your mind นะในใจของคุณอะไรต่างๆ มันจะรู้มันจะตอบให้คุณได้ ตรงนั้นจุดนี้ เป็นยังไงทิศทางคุณควรจะไปทางไหนอย่างไร สนใจความสนใจของคุณ คุณควรจะเรียนทางด้านไหนอย่างไร นะครับ แล้ว คุณจะต้อง พัฒนาตัวเอง ตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่ในชั้นที่คุณยังเรียนอยู่ใน ระดับมัธยมหรือเกรด ต่างๆ เกรด 10 เกรด 12 อะไรก็ตาม นะเพื่อที่คุณจะได้ก้าวทันโลกในวันข้างหน้า ในวันข้างหน้าโลกของพวกคุณ ไม่ได้อยู่แค่ ไทยแลนด์ ประเทศไทยเท่านั้นนะครับ โลกของคุณ คือโลกใบนี้ทั้งใบ หรือ ผมมั่นใจว่าเป็นไปได้ อาจจะหมายถึง โลกอื่นที่อยู่ใน จักรวาล นะครับ ก็ขอแนะนำ จุด เริ่มต้น ให้ หลานๆ GenZ ทั้งหลาย ลองพิจารณาและพัฒนาตัวเอง ตั้งแต่วันนี้ ขอบคุณนะครับ